สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกันกับ Sid Joyfriend นะครับ ในรูปแบบใหม่นะสำหรับ ช่อง Sid Joyfriend นะนำโดย SJF Video นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สวัสดีวันสงกรานต์จะสวัสดีทำไม <laughs> ย้อนหลังมาแล้วนะครับ เลยวันสงกรานต์มาแล้ววันนี้เราก็ มาพบกันอีกครั้งกับการ์ดดีๆของเรานะ ก็ มาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็นี่คือนี่ครับ <coughs> นี่ดราก้อนบอลครับ ลิขสิทธิ์แท้ครับของบันไดนะ หนึ่งซองก็จะมีนะครับ8ใบนะครับการ์ด8ใบ booster pack นะครับนี่ก็จะมีพวก การ์ดต่างๆครับ รู้สึกจะมี126ใบมั้งในชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ การ์ดอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาชมกันมา โอเคครับซองแรกครับมา ก็จะมีนี่ครับ โอ้ มี5ซองนะดราก้อนบอลการ์ดเกมฮะ โอ้เป็น ผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าสูงสุดใช่ป่ะไม่ใช่ดิพระเจ้าครับเขาเรียกพระเจ้าเนาะ พระเจ้านะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย แล้วก็เป็นอะไรมังกรอะไร มังกรอะไร <laughs> Attack Point 500อันนี้ลืมให้ดูฮะนี่ก็500เหมือนกัน สำหรับพระเจ้านี่ก็500นะครับนี่ ก็500เนาะ ดราก้อนบอลครับรู้สึกจะมีหลายหลายแบบมั้งดราก้อนบอลอันนี้ก็ดราก้อนบอลเฉยๆเนาะภาคแรก โอเค โอ้คูริลินครับกำลังจะปล่อย พลังอะไรนะวงแหวนพิฆาตใช่ไหมดราก้อนบอลแซดด้วยอันนี้ดราก้อนบอลแซดแล้วนะครับ ก็มี8ใบเนาะครับ ใบที่3ครับ Action Point 1,000 ปึ๊บโอ้ อ้าวดราก้อนบอลไอ้นี่อันนี้รู้สึกจะเคยแข่งในศึกเจ้ายุทธภพป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด จำไม่ได้นะครับอ่ะใบที่4ครับ Action Point โอ้ 1,500 เนี่ย 1,500 หัวแบบนี้ใคร โอ้เจ้าสื่อครับผม เจ้าสื่อหรือว่า ตามสำนักพิมพ์บางที่นะเขาเรียกเกียวซ่านะ แต่ว่าจริงๆเขาเรียกเจ้าสื่อนี่ดราก้อนบอลแซดนะฮะ คู่สนิทของ เทนชินฮังฮะแล้วก็ตายไปตอน ที่ว่าไประเบิดตัวเองที่เจอกับอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วเจอเบจิต้าแล้วเจอกับอะไรเนี่ยเจอกับเซลล์อะถ้าผมจำไม่ผิด Attack Point 500การ์ดเบอร์0โอ้เซลล์ตอนเด็กครับผม จูเนียร์เซลนะ โอเค นี่เรายังไม่ได้พระเอกเลย ฝั่งพระเอกเราได้แค่คูริลินกับ อะไรนะ เจ้าสื่อนะฮะ โอ้นี่ครับ อันนี้รู้สึกจะไป หมัดพิฆาตมังกรรู้สึกจะไป น่าจะไปต่อยอะไรนะ จอมันพิโคโลว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก่าจัดเลยนะครับใบสุดท้ายเป็น บูม่าฮะ นี่อยู่ที่บ้านของผู้เช่าเต่านะครับ <laughs> นี่บูม่าแรกๆเลยนะนี่แบบนี้แล้วก็ตอนหลังก็ไปอยู่กับ ตอนแรกอยู่กับอะไรนะ ยำฉาแล้วก็ไปอยู่กับ เบจิต้าตอนหลัง นะตรงตาเห็นธรรมนะครับ ใบสุดท้ายไม่มีอะไรนะโอเค สองแรกสวยงามนะผมตั้งไว้ก่อน ตั้งบูม่าไว้ก่อนนะสวยๆงามๆโอเคเรามีอีก4ซองนะครับ มาซองต่อไปครับ ซองแรก นี่ฮะอันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ คนแรกครับทำไมมันกลับหัว เดี๋ยวนะ อันนี้ก็กลับหัว เดี๋ยว ผมยังไม่แน่ใจใบนี้ละเดี๋ยว ผมหาอะไรบังก่อน อู้เป็นลุงเป็นลุงเดี๋ยว เอาอันนี้ <laughs> เอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ใส่ไว้ใบนี้โอ้โห ลุ้นยากแฮะ แต่เหมือนมีวิงวับอ่ะ เดี๋ยวนะ ใบนี้คืออะไร โอ้ คุริลินครับปล่อยพลังขึ้นเต่า นี่ในชั้นที่2นั้นเรายังไม่พระเอกเลยอ่ะ <laughs> โอเค ไอเนี่ยใบนะใบลุงแน่แต่เดี๋ยวให้ดูใบท้ายๆก่อน กับหัว ปึ๊บ จึ๊บ อุ้ยอุ้ย attack 2,500ครับใช่ไหมใช่ โอ้ พิโคโลฮะตอนหนุ่มเนี่ยอย่างเท่เลยนะพิโคโลตอนหนุ่ม นะครับ มาใบต่อไป จึ๊บ500มีลูกบอลดาวนี่พระเอกป่ะเนี่ย จึ๊บจึ๊บใช่ไม่ใช่นี่ โกฮังครับผมโกฮังตอนเด็ก นี่โกฮังตอนเด็กนะครับตอน เจอกับเบจิต้ามันแรกๆเนี่ย โกฮังครับยังเป็นเด็กอยู่เลย นะครับ ใบที่เท่าไหร่แล้ว34นะครับ แอทแทก500เอ๊ะมาแบบนี้หมูหมูนี่แบบนี้ใช่อันนั้นป่ะ ไม่ใช่ครับอ๋อ เป็นอะไรเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ครับผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็นภาคแรกเนาะ เนี่ย ใครรู้ก็บอกข้อมูลผมด้วย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับ จึ๊บ โอ้ นี่มาแล้วพระเอกนี่ ทั้ง3ยุคครับผมยุคแรกนะครับตอนเด็ก ยุคที่2ตอนมีโกฮังฮะแล้วก็ยุคที่3ก็ มีโกเทนแล้วนะครับ ใบต่อไปก่อนที่เราจะไปลุ้นใบแบบวิ่งวับกัน โอ้เป็นฟิสเซอร์ใช่ป่ะฟิสเซอร์หรือน่าจะฟิสเซอร์แหละไม่ใช่พ่อเขาไม่ใช่พ่อไม่ใช่คูลเลอร์นะน่าจะฟิสเซอร์นี่แหละ ตัวโกง ของดราก้อนบอลแซดตัวที่2ฮะตัวแรกก็เบจิต้านะฮะ อีก2ใบไหมเนี่ย แอท500ครับ อ้าว <laughs> ได้แดคูล่าแมนมาด้วยครับนักมวยไทย <laughs> ตอนเจอที่ว่า5คนกับแม่เฒ่าหมอดูนะก็จะ มีตัวนี้ด้วยนะครับที่มันแพ้กระเทียมอะที่โดนกระเทียมของ อะไรนะ อูรอนกับไอ้นั่นอะตัวอะไรนะ ที่อยู่กับ หยำฉาจำชื่อไม่ได้ <laughs> นะครับนี่แดคูล่าคุงครับ <laughs> ใบนี้โอ้ยใบนี้ใบลุงแน่โอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ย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  อุ้ย พระเอกว่า อู้พระเอกครับโอ้โหสุดยอดเลยใบวิ้งด้วย นี่ครับพระเอกเจอกับ เบจิต้าร่างลิงยักษ์ครับ เนี่ยโอ้โหสวยงามนะสวยงามโอ้ยวิงวับนี่ผมตั้งไว้เลย สุดยอดครับสุดยอดอุ้ย จะล้ม <laughs> โอเคโอ้ยสองซองละมาดีฮะ มาซองที่3ครับ ซองที่3มาฮะ อึ๊บ มาครับอันนี้ใบเดิมฮะ เดี๋ยวมีวิงวิงอะไรไหมอุ้ยมีอีกแล้ว มีวิงวิงอีกแล้วเดี๋ยวนะ คือเราต้องบังก่อนใช่ไหมครับ บังเหมือนเดิมครับ ใบมังกรบังเหมือนเดิมครับ เนี่ยมาดีนะ3ซองได้วิง2ใบอะ ใบนี้ก่อนฮะเป็นอะไรเอ่ย โอ้ จอมันบูครับนี่ร่างอ้วนนะร่างอ้วนมีร่างผอมร่างอ้วนด้วย อันนี้ร่างอ้วนนะฮะ โอเค ใบต่อไปครับ อ้าวกลับหัว ใบที่2ครับเป็น Attack Point 2,000 จึ๊บ โอ้เทนชินฮังครับ นี่น่าจะเป็นแรกๆเลยมั้งเทนชินฮังเอาไม่แรกสิเพราะมันดราก้อนบอลแซดแล้ว เป็นเหมือนกระสอบทรายแล้วครับ <laughs> พอเป็นรุ่นหลังๆนี่เทนชินฮังเริ่มเป็นกระสอบทรายนะครับ มาใบที่3ครับ 1,000 1,000 โอ้ ยาจิโรเบ้ครับ นี่ถึงไม่เก่งนะแต่ว่าก็มี action หลาย หลายอย่างนะที่มาจากยาจิโรเบ้นะครับทั้งเอาถั่วเซียนเนี่ยเป็นคน นำถั่วเซียนไปให้พระเอกเนี่ยคนนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับยาจิโรเบ้เนี่ย ใบที่4ครับ action หรือเปล่าโอ้นี่ครับ หมัดสามตาฮะของเทนชินฮังครับ เก่งนะเนี่ยแรกๆเนี่ยจะเก่งมากเลยแต่พอหลังๆนั้น เหมือนกระสอบทราย <laughs> เทนชินฮังของเรานะครับสำนักนกกระเรียนเนาะ ตอนหลังก็กระสอบทรายชั้นดีครับ มาใบต่อไปครับ เหตุการณ์อีกปะเนี่ยโอ้ Attack 2,000 โอ้นับปะครับนับปะที่อยู่กับ เบจิต้าเนาะนับปะฮะ นับปะตัวใหญ่นะแต่ว่าเก่งสู้เบจิต้าไม่ได้เลย <laughs> แล้วรู้สึกจะโดนเบจิต้าฆ่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โดนเบจิต้าฆ่าตอน ที่แพ้โงกุลนะ เนี่ยโดนฆ่าแล้ว ใบถัดไป 1,000 เอ๊ะมันออกสีแดงๆอ๋อไอตัวอะไรนะ ที่เจอที่ปราสาทอะไรสักอย่างเนี่ยของเรดริบบอนเนี่ย แต่ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ว่ามันตัวมันน่าเกลียดน่ากลัวดีนะแต่ว่าโดนโงกุลจัดการไม่ยากครับตัวนี้ จำได้อยู่ ใบ ก่อนไปลุ้นวิงฮะ แท็ก500เป็น อ้อพี่หยำฉาของเรานะครับ <laughs> พี่หยำฉากระสอบทรายชั้นดีครับเนี่ยกระสอบทราย number one นะ หยำฉาตอนแรกอะเก่งมากเนี่ยตอนที่เป็นตัวเนี้ยดราก้อนบอลเนี่ยที่เป็นภาคแรกอะโอ้โหเก่งมากเลย นะครับมีหมัดเขี้ยวหมาป่าเนาะ แล้วพอไปเป็นดราก้อนบอลแซดเนี่ยกระสอบทราย number one ครับ <laughs> เนี่ย มาลุ้นไปวิ่งกัน โอ้ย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 ข้างบนโผล่มาเลยอะอะไรอะ ชึบ อ๋อ บูม่าโอ้โห นี่ฮะบูม่าในชุดของกระต่ายนางกระต่ายน้อยโอ้โหเนี่ยผมต้องเอาบูม่านี้ลงเลย <laughs> นี่ วิ่งใบที่สองฮะวิ่งใบที่สอง สวยงามนะครับมา นี่ของแท้นะของบันไดนะ เหลือสองซองครับซองที่สามมา ไอ้ซองที่สี่ครับไม่สาม นี่ ชึบ เหมือนเดิมครับเรามาดูก่อนว่ามันมีวิงไหม มีไหม เหมือนจะไม่มี <laughs> เหมือนจะไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องซ่อนเหมือนเดิมนะครับมันตำแหน่งมันเป็นแบบนี้นะครับ ใบแรกเป็น กลับหัวมาก่อน Attack Point 2,000 โอ้ โคลิลินนะอันนี้ตอนไปที่ดาวนาเมกแล้วมั้งเนี่ยถ้าใส่ชุดแบบนี้คุ้นๆอยู่ ใส่ชุดแบบเบจิต้าเนี่ยฮะ น่าจะไปดาวนาเมกเนี่ยอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับ ก็มาลุ้นกัน ใบ อุ้ย Attack Point 500ครับเป็น อ๋อผู้เฒ่านกกระเรียนครับเนี่ยหัวหน้าของเทนจินฮังเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมหาก่อน มันชุดเดียวกันนะนี่ชุดเดียวกันนะสำนักนกกระเรียนนี่ครับอันนี้อาจารย์ของ เทนจินฮังฮะเนี่ยแล้วก็โดน เทนจินฮังหักหลังครับ <laughs> มาอยู่กับโงกุลนะแต่ตอนหลังนะ มันไม่ค่อยโฟกัสโอเค ต่อไปครับเป็นเหตุการณ์เหรอ โอ้ เซลล์ตอนล่างน่าเกลียดครับ <laughs> เซลล์ล่างเท่าไหร่นะ2หรือ3จำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นร่างแบบเนี้ย รู้สึกจะฆ่านี่นะฮะหมายเลข17เนี่ยโดนสังหารครับโดน เซลล์ล่างนี้สังหารครับ Attack Point 500ครับเป็น อ๋ออันนี้ใครนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> ผมจำไม่ได้แต่อยู่บนสวรรค์น่ะ ที่ฝึกให้โกคูอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่โปโป้ฮะ คนต่อไป Attack 1,000 แต่ทำไมอันนี้ Attack น้อยจัง500เอง <laughs> โอ้ เอพี่อาโนนี่ <laughs> อันนี้ก็รู้สึกจะเจอในศึกเจ้ายุทธภพนะพี่อาโนเนี่ยหรือเปล่านะผมจำไม่ผิด พี่อาโนเนี่ย ได้อาโนชวาสเนเกอร์มาด้วย <laughs> เนี่ย Attack ตั้ง1,000เนี่ย อันนี้ก็1,000ฮะเป็น โอ้พระเอกของเราครับโงกุล โงกุลตอนร่างเด็กฮะ เท่นะเท่ไงเด็กเลย บุย เหตุการณ์ครับ อ๋อนี่ครับ ตอนฝึกกับมิสเตอร์โปโป้ครับอันนี้ก็รู้สึกจะแบบเหมือนมาขอร้องนี่พระเจ้าอันนี้พระเจ้าฮะ อันนี้มิสเตอร์โปโป้ฮะแล้วก็โงกุลตอนรู้สึกจะขึ้นมาฝึกวิชาฮะช่วงแรกเลยมั้ง แล้วรู้สึกจะเข้าใจผิดว่าพระเจ้าเป็นพิโคโลฮะ เป็นจอมันพิโคโลแล้วก็เหมือนจะมาทำลายพระเจ้าด้วย <laughs> ใบสุดท้ายครับ 1,000 โอ้อันนี้ตัวอะไรนะคุ้นๆอยู่ที่ว่าโดนเหมือนโดนล้างสมองแล้วตัวระเบิดอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดนแบบโดนวิชาอะไรไม่รู้แล้วตัวระเบิดอะผมจำไม่ผิดนะ โอเค อีกหนึ่งซองครับมา ซองสุดท้ายครับผม มา มีวิงวิงเมา จึ๊บเหมือนจะไม่มี โอเคแต่เราก็ต้องปิดตรงนี้ไว้นะครับ มาลุ้นใบนี้ก่อนเลย ใบแรกครับอุ้ย แท็ก 2,000 โอ้อันนี้ใครนะ ที่อยู่ในไอเนี้ย ที่เป็น5 คนน่ะของอะไรนะ5ไอเนี้ย5สวินอะไรอ่ะที่อยู่ในดาวนาเมกอ่ะถ้าผมจำไม่ผิด แต่มันชื่ออะไรผมจำไม่ <laughs> แต่ตอนมันรวมร่างอ่ะผมจำได้ว่ามันมีไอ้นี่ด้วยแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ นะครับ <laughs> นี่นะฮะใครรู้จักก็บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันต่อครับ ใบแรกครับอุ้ยกำหัว Attack โอ้ 4,000 เลยอ่ะใครเอ่ย โอ้มังกรยักษ์ครับเอ้ยไม่มังกรยักษ์ลิงยักษ์ครับผม น่าจะเป็นของอะไรนะโกฮังว่า น่าจะเป็นลิงโกฮังนะถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าคุ้นๆอยู่ที่เจอกับเบจิต้าแล้วโมโหว่าเนี่ย ร่างแบบนี้เลย Attack Point 2,000 ครับ เป็น โอ้อันนี้ก็จำไม่ได้อีกอ่ะเป็นภาคแรกแต่ผมจำไม่ได้อีกแต่ก็คุ้นตัวมันนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ นะครับ ใบที่3 4แล้วสิฮะ โอ้พิโคโลครับร่างหนุ่มกับร่างแซดละ แต่ตอนหลังก็สอบทรายเหมือนกันครับ <laughs> แห เจอพวกเซลล์พวก เจ้ามันบูนี่โดนเขากระทำตลอดเลยครับ 2,500 เป็น โอ้เบจิต้าครับแหมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว <laughs> ได้เบจิต้าด้วยนะครับ แต่เราไม่เห็นผู้เฒ่าเต่าเนาะ ผู้เฒ่าเต่าอ่ะมันหายไปไหนไม่เห็นเลย500ครับ จีจี้ก็ไม่เห็นแต่จีจี้จะมีหรือเปล่ามันไม่ใช่นักสู้อ๋อ เจ้าสื่อครับตอนสะกด ไอ้นี่วิชาสะกด สะกดจิตอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันจะบึ้มนะบึ้มบึ้มอะไรสักอย่างเนี่ย น่ารักดีนะครับเจ้าสื่อ 2,000อ๋ออันนี้ครับนายพลบลูครับ นี่ที่ไปเจออาราเล่เนี่ยผมจำได้นายพลบลูเนี่ย นายพลบลูเจออาราเล่สอยถ้าแบบลอยกลางอากาศเลย <laughs> แล้วก็มาโดนอะไรนะ ผู้เฒ่าเถ่าไปอ่ะโดนพิฆาตด้วยลิ้นพิฆาตอ่ะผมจำได้อยู่เพราะผมเคยดู <laughs> ผมชอบตอนเนี้ย โดนลิ้นพิฆาตตรงหัวเนี่ย ทีเดียวไปเลยฮะ ใบสุดท้ายเป็นโอ้พิโคโลครับตอนจัดการ โงกุลแต่ไม่ตายนะ เดี๋ยวโงกุลก็มาพิฆาตอะไรเงี้ยจนได้อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวผม เอา พระเอกขึ้นพระเอกมีแล้วนี่ พระเอกมีแล้วก็ต้องเบจิต้าเนาะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็นะครับดราก้อนบอลนะครับของแท้นะ จากบันไดนะครับโอเคก็ ไว้พบกันใหม่ฮะคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับม้วนหน้านะครับ ม้วนหน้า โอเค พบกันใหม่ม้วนหน้าครับมีใบวิ่ง2ใบนะฮะแล้วก็มี การ์ดอีกต่างๆนานาครับโอเคก็ ไว้พบกันใหม่ฮะกับ ม้วนต่อไป สำหรับม้วนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะไม่มีแถม แถมเหรอ แถมเหรอเฮ้ย
สวัสดีครับไม่เสียเวลาครับมา นี่ครับ Star Wars ครับวันนี้เป็น Star Wars 2 แพ็คนะครับการ์ดไปเบลอเลยนะครับวันนี้เรามาพบกันมา แกะกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องเสียเวลานะครับมา ใบเบลอเลย อันนี้การ์ดนะฮะการ์ด6ใบอ๋ออันนี้เป็น อะไรเนี่ยเหมือนของเล่นนะอันนี้คู่มือ แนะนำฮะ นี่ฮะคู่มือแนะนำ วิธีการเล่นฮะ ของ Star Wars ครับ มีการ์ดฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ชิ้นส่วนการประกอบฮะ นี่มีลูกเต๋าด้วยเล็กกระจี๊ดลิดเลย นี่แล้วก็อันนี้เป็น ชิ้นส่วนประกอบเดี๋ยวผมประกอบให้คลิปหลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นการ์ดกันก่อนมามี6ใบนะครับ โอ้ Wookiee Royalty <laughs> อ่านไม่ออกฮะ ใบต่อไป อะไรเนี่ย คูซิแคน Industrial Zone นะ เจคพอกินฮะนี่เจคพอกิน ไม่รู้จักครับ <laughs> Star Wars บอกตรงว่าผมไม่รู้จักเลย Lucky Break ฮะ Lucky Break นะครับ ไปกันอย่างไวเนาะ อะไรเนี่ย Proton Torpedo ฮะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Jedi Scarface ฮะ Scarface ใช่ป่ะ โอเคครับอ่ะอีกซองหนึ่ง มันไม่จัมโบ้หรอกครับมันเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นแบบต่อนะสองแบบเดี๋ยวผม ทำคลิปต่อให้นะครับ มา เป็นคู่มือเหมือนกันครับแต่เป็นคู่มือสีฟ้านะฮะ เดี๋ยวนะครับการ์ดลงมาก่อน นี่ก็เหมือนกันครับ รู้สึกจะคนละลำด้วยคนละลำด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปต่อให้นะครับ โอเคครับมาใบแรกเป็น Support Ship ฮะ Support Ship นี่ ผู้ support ยานนะ เป็น Submerged Attack ฮะ Submerged Attack ใบต่อไป อู้ฮานโซโลเป็น wing ครับโอ้โหสุดยอดเลย ฮานโซโลเป็น wing ด้วยโอ้โห สุดยอดครับนี่ฮะฮานโซโลเป็น refractor ครับ สวยงามฮะสวยงาม เดี๋ยวผมแยกไปก่อน Purchase File ฮะ Pursuit File ไม่ Purchase โอเคเหลืออีก2ใบครับ Pursuit File Ewok Village ฮะ นี่สถานที่ป่ะสถานที่เนาะ แล้วก็เป็น Battle Droid ฮะนี่เป็นทีมฮะทีมหุ่นยนต์ โอเคครับแต่ไม่สำคัญเท่ากับนี่ครับเราได้ ฮานโซโลครับเป็น wing เป็น refractor ครับสวยงามนะ ชอบเลยครับชอบเลยฮานโซโล <coughs> โอเคครับ วันนี้ก็จบคลิปสั้นๆของเราก็ ไว้พบกันฮะกับคลิปใหม่ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้า นะครับผม บ๊ายบาย นี่ฮะฮันโซโล สวยงามครับสวยงามนี่ ให้เล่นไฟพักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย